สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับ พบกับดลยาแสงทองอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้มากินข้าว มากินข้าวอ่างพี่น้องอีกแล้ว อันนี้ก็สิเป็นข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงร่วมกันมื้อเช้าบ่ได้กินฟ้าวไปทำงาน ฟ้าวไปทำงานย้านบ่ทันทำงานนะครับ วันนี้ก็มาพักเที่ยงก็รวบเช้าใส่เที่ยงเลย มื้อนี้มีเมนูหยังติมี แกงหน่อไม้ส้ม แต่ว่าใส่หมูเด้อพี่น้องเพิ่นอั่นไก่เพิ่นหมด แกงหน่อไม้ส้มแล้วก็มีแกงวุ้นเส้น ใส่หมูคือกันมีแต่แนวแซ่บๆเด้ ซิมเบิ่งก็ดู อืม นัวแซ่บกำลังพอดี แบบลาวๆไหมพี่น้อง แกงลาวๆ มันแซ่บอีหลีเดะ เออ ข้าวเหนียว อืม ซิมเบิ่งแกงหน่อไม้ส้ม อืม แซ่บ โอ้ แกงหน่อไม้ส้มแหม นี่ ดนมักกินผักผักอีตู่ ต้นหอมบั่ว อืม แซ่บ แกงแบบลาวๆแหมพี่น้อง มันแซ่บมันนัวพอดีบ่เค็มโดดบ่เค็มเกินไป อืม อืม น้ำหลายๆก็ได้ซดนำแหม แล้วแต่ผู้มักดนมักน้ำหลายๆมันได้ซด ซดแล้วมันส่วง หน่อไม้ก็บ่ได้ส้มแรงเด้อพี่น้องส้มกำลังพอดี เป็นกำลังพอดีอะนะ ซื้อเขาเอาบ่มีเวลาเฮ็ดกินเองดอก นี่สั่งสั่งเขาเฮ็ด เขาสิเฮ็ดเป็นหม้อต่อหม้อเลยแบบแกงสดๆให้เราเลยน่ะนะ อืม มักผักอีตู่ อืมผักอีตู่ผักอีตู่ ผักอีตู่หรือผักใบแมงลัก อืม สวรรค์ สวรรค์ลำไรแซ่บ กินผู้เดียวบ่มีหมู่กิน แม่บ่ทันหิว คุณแม่เฮ็ดเวียกอยู่ในบ้านวันหยุด แต่ดลไม่มีวันหยุดทำงานทุกวัน อืม มีแฮง สดคล่องคอ มีแฮงไม่มีแฮงเด้อพี่น้อง เมื่อคืนไปรำซอยงานบุญมา อยู่บ้านน้าสุรัตดาก้องฟ้า หมอลำสุรัตดาก้องฟ้าไปซอยงานบุญเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบุญหาคุณยายคุณแม่เพิ่น เสียชีวิตนะครับเพิ่นป่วยมาโดนแล้วล่ะเสียชีวิตแล้วก็ พอตาฌาปนกิจอิหยังเฮ็ดพิธีการเสร็จก็เอาบุญต่อเลยนะครับ เพิ่นก็เลยเอาหมอลำมางานเมื่อคืนหมอลำกลอนม่วนม่วนเด้อพี่น้อง แบบอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอีสานแบบเฒ่าเก่า ม่วน ฝากความคิดถึงไปฮอด พี่น้องสุผู้สุคนคิดฮอดเด้อขอบคุณที่มากดติดตาม เพจดลยาแสงทองแฟนเพจแล้วก็ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวดลยาแสงทองเนาะขอบคุณที่มากดติดตามนะครับ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ช่องของดนกะมามอบความม่วนความซื่นให้พี่น้อง ร้องเพลงแหน่ รำแหน่ ร้องแหน่ กินข้าวแหน่จั่งซี้ล่ะ หาแนวแซ่บแซ่บมากินอ้างกันเนาะ ยายลีกินข้าวแล้วบ่มากินข้าวเด้อ อืม กินหยังก็แซ่บ เจริญอาหารครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจั่งมาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ